สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็สิพามาเบิงต้นแอปเปิลเนาะจ้าแอปเปิลที่ลูกดกเต็มต้นเลย เป็นแอปเปิลฟรีที่อยู่ตามข้างถนนเนาะจ้าบ่มีคนเก็บ ดกขนาดใดมาติดตามรับชมกันในคลิปเลยจ้า
นี่ก็เป็นทางปั่นจักรยานเนาะจ้ะแล้วก็ อยู่ข้างถนนมันก็สิเสียงดังแน่เนาะจ้ะแล้วก็สิมีต้นแอปเปิล เรียงตามข้างทางแบบนี้ หน่วยก็หลายพร้อม ต้นนี้มันอยู่ข้างทางหน่วยมันสีลายๆเนาะจ้ะมันเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง เสียงรถสิดังแน่เนาะ ต้นนี้มันอยู่ข้างทางเนาะจ้ะมันก็ อีกพันธุ์หนึ่งมันหน่วยลายๆแปลกๆแฮะ เพิ่งเห็นชัดๆหรือว่าเป็นเพราะอากาศมันแห้ง อยู่เยอรมันร้อนแห้งจ้ะช่วงนี้ปีนี้ก็แล้งพร้อม 37 องศามื้อนี้แถวบ้าน เนี่ยหน่วยเต็มเลย ของฟรีทั้งนั้นจ้ะใครอยากเก็บเก็บได้เลยนี่ เพราะว่าหล่นถิ่มทุกปี เห็นทุกปีจ้ะเพราะว่ามันอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่ถนนที่รถเข้าออกเนาะ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินตอน2 ทุ่มเนาะจ้ะ เนี่ย หน่วยเต็มเลย นี่ก็เป็นพวงเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะต้นข้างทางถนน แอปเปิลเต็มต้นคือกันจ้ะ อยู่ข้างทางถนนมันก็เลยเสียงดังแน่เนาะ หน่วยเต็มเลย มืด คนเยอรมันเขาพาหมามาย่างเนาะจ้ะ ย่างให้มัน ฉี่มันให้มัน ฉี่ให้มันเยี่ยว เอ้ยให้มันขี้ให้มันเยี่ยว <laughs> นี่ก็อีกต้นหนึ่งเต็มเลยจ้ะ แอปเปิลข้างทาง ฝรั่งบอกเมื่อกี้ว่าต้นเมื่อกี้นั่นบ่แม่นแอปเปิ้ลเพิ่นว่า เป็นลูกแพรลูกแพรฝรั่งที่เขาเอาไปเฮ็ดแอลกอฮอล์ คือกันกับหน่วยนี่แหละจ้ะ ต้นเมื่อกี้นั่น ต้นนี้ก็คือกัน ที่เห็นลายๆนี่ ก็เป็นลูกแพรเนาะจ้ะที่เขาเอาไปเฮ็ดแอลกอฮอล์เนาะ ไปเฮ็ดเหล้า เนี่ย เต็มเลย เนี่ยมีแต่ต้นแอปเปิลจ้ะข้างทางนี่ เนี่ย ต้นแอปเปิลของฟรีทั้งนั้น มันดกหลายมันหนัก จนมันกองดินเนาะจ้ะพุ่นอยู่ข้างทางถนนตัวนี้ที่เห็น ต้นแอปเปิ้ลต้นไอ้ ลูกแพรทั้งนั้นเนาะจ้ะ เนี่ยต้นใหญ่ๆนี่แต่ว่าเขาเอาไปเฮ็ดเหล้า แอปเปิ้ลหน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะสีแดงโอ้ยเหยียบลูกอยู่กับพื้นเนาะ เนี่ย มัน เกี่ยวกับแสง เนี่ยต้นน้อยๆนี่เห็นบ่ หน่วยเต็มเลย เนี่ยก็ต้นน้อยๆจ้ะแอปเปิ้ล คือกัน หน่วยสีแดง นี่ อู้ หน่วยงามๆเลยจ้ะสีแดงๆนะเห็นบ่สีชมพู พิงค์เลดี้บ่ เต็มต้นคือกัน หน่วยใหญ่ๆ พู้นเต็มต้นเลย
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ